ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ แว่นออฟตัสนะครับ Hover สองจุดศูนย์ ใครที่ชอบเล่นมือถือหรืออยู่หน้าจอคอมเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยจะเจอแสงเข้าตานะครับแสงจากคอมแสงจากมือถือหรือแสงแดดก็ได้นะครับมันทำร้ายสายตาเรานะครับบางคนอาจจะสายตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นก็ได้ต้องมีแว่นกรองแสงนะครับแนะนำเลยแว่นออฟตัสนะครับรุ่นใหม่ Hover สองจุดศูนย์ เนี่ยแข็งแรงมากๆครับบิดหักงอได้ไม่พังนะครับแล้วก็ปกป้องสายตาเราจากแสงได้ดีมากๆใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ในเพจออฟตัสนะครับใช้โค้ด isoon ลดไปเลยหนึ่งร้อยบาท
อ่าทีเนี้ยเรามาคุยถึงบรรดานักเตะที่มีข่าวลงข่าวลือข่าวอะไรกับแมนยูดีกว่านะครับถึงเรียกว่าคุยชิลไงว่าแต่ละคนเนี่ยเท่าที่ผมเคยดูและในมุมมองผมเนี่ยเป็นไงบ้างคนแรกโรเจอร์ของ Sporting Braga ครับแบ็ก Sporting Braga เอาจริงๆอ่ะไม่เคยดูเลยนะแต่จากชื่อชั้นน่ะก็เป็นนักเตะที่เขาจับตามองกันเหมือนกันนะในโปรตุเกสอ่ะมีหลายทีมในยุโรปแย่งกันแต่มันก็เป็นทีมแบบไม่ใช่ top team อ่ะโรเจอร์เฟอร์นันเดสเนี่ยนะครับเป็นปีกก็คงจะมาเล่นวิงแบ็กนั่นแหละนะครับส่วนตัวผมก็มองว่าคือแมนยูไอ้โรเจอร์เฟอร์นันเดสเนี่ยอายุสิบเก้าใช่ไหมถ้าแมนยูได้มามันก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้เยอะอ่ะผมพูดจริงๆโจวานี่เกวนด้าเนี่ยผมไม่ได้เห็นด้วยนะที่ถ้าถ้าแมนยูจะเอามาแล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยที่เชลซีจะเอามาด้วยเพราะว่าแมนยูอ่ะมันต้องได้นักเตะที่มันสร้างแกนก่อนสร้างทีมมันต้องเริ่มจากการสร้างแกนก่อนนึกออกไหมแล้วค่อยๆอ่าเอาส่วนประกอบมาไอ้พวกนักเตะดาวรุ่งแบบนี้มันมันมันค่อยเอามาใส่ตอนหลังนะครับเพื่อที่จะให้ทีมมันครบองค์ประกอบเกวนด้ามันก็เป็นนักเตะมีพรสวรรค์แล้วแต่มันไม่สามารถมายกระดับทีมได้เราต้องมองนะ target แมนยูเนี่ยปีหน้ามาเนี่ยเป้าหมายคือหนึ่งมันต้องกลับไปเล่นบอลยุโรปให้ได้สองถ้าเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกจะยิ่ง perfect ถูกไหมถามว่ามันมีทีมทำได้ไหมที่สภาวะเละเทะแบบแมนยูแล้วกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้มีเยอะแยะนะครับเออเอซีมิลานก็เคยทำมาแล้วนาโปลีปีที่แล้วเนี่ยจบอันดับสิบเอ็ดนะครับปีนี้ก็ยังลุ้นแชมป์ได้เลยถูกไหมคอนเต้มาเปลี่ยนระบบเปลี่ยนอะไรซื้อตัวเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้เห็นด้วยกับการเอาโจวานี่เกวนด้ามาแต่แรกยังรู้สึกโอเคไม่ได้ก็ก็โอเคถ้าเอามาเปลืองตังค์ด้วยซ้ำเอามาก็จะรู้สึกเปลืองตังค์แล้วและมีแพทริกดอกูอยู่แล้วมันก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วในฐานะแบ็กดาวรุ่งถูกไหมครับมันไม่ควรจะเอาดาวรุ่งมากองกันเยอะๆคุณลองนึกภาพนะคนชอบคิดว่าเอ้ยถ้าเอานักเตะสปอร์ติ้งเข้าระบบอโมริมมา และแมนยูจะดีอ่ะสปอร์ติ้งมันเก่งในโปรตุเกสก็จริงแต่ในมาเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยไม่เคยทำผลงานไปได้ไกลกว่ารอบน็อกเอาท์รอบแรกแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะนั่นคือดีสุดแล้วอ่ะของอโมริมในบอลยุโรปอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะสปอร์ติ้งอ่ะมันมันมีไม่กี่คนหรอกที่ฝีเท้าอีกเลเวลนึงอ่ะพอที่จะมาเป็นนักเตะระดับท็อปในลีกใหญ่ได้สำหรับผมมองในสปอร์ติ้งชุดนี้ก็มีเยอเคเรสน่าลุ้นไม่ได้การันตีนะกับมอยเทนฮุยส์มันสองตัวไอ้พวกกอนซาโลอินาซิโอยังมาแล้วอาจจะต้องลุ้นหน่อยเลยที่เหลือก็เฉยๆคุณดูอาร์เน่สล็อตเดไม่เห็นดึงนักเตะจากเฟนูดมาลิเวอร์พูลสักตัวเลยเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้นักเตะเฟนูดเนี่ยมันไม่เก่งเท่านักเตะลิเวอร์พูลไม่มีใครที่มาแล้วมันจะยกระดับลิเวอร์พูลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยอยู่แล้วกับโรเจอร์เฟอร์นันเดสบวกกับแม่งเป็นนักเตะกีนีทีนี้มึงเกิดแอฟริกันเนชั่นคัพมันก็หายไปอีกมันก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คนที่สองไทเลอร์ดิบบิงไทเลอร์ดิบบิงเนี่ยเจสันวิลค็อกชอบตั้งแต่อยู่เซาท์แฮมป์ตันแล้วนะครับ เพราะว่าวิลค็อกเนี่ยเคยเป็น Director of Football ที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ตอนอยู่แชมเปี้ยนชิพใช่ไหมเออแล้วก็เป็นคนบอกโค้ชเซาท์แฮมป์ตันให้ให้ดันดิบบิงขึ้นมา ส่วนตัวผมแม่งโคตรจะไม่เห็นด้วยเลย ยิ่งเห็นข่าวแมตต์ลอลงไทเลอร์ดิบบิงเซาท์แฮมป์ตันตั้งหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยโอ้โหหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยฟันธงนะผมใช้เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเราสังเกตอ่ะเพราะผมขี้เกียจแบบโดนด่าตอนแรกแล้วแล้วก็มานั่นตอนหลังไอการให้เปอร์เซ็นต์ผมก็ถือว่าฟันธงระดับหนึ่งแล้วถูกไหมก็แปลว่าผมคิดว่าไอทางที่เปอร์เซ็นต์ไปทางเยอะนั่นแหละคือคือถูกต้องแต่ไทเลอร์ดิบบิงเนี่ยผมพูดจริงๆนะผมแม่งเห็นภาพซ้อนเลยชัดๆเลยนะครับท็อตแคนเวลสองอ่ะเอาจริงๆตอนท็อตแคนเวลเขาตื่นเต้นกันเนี่ยผมก็ก็ดูทรงก็รู้ว่านักเตะประเภทแบบนี้มันไม่ work อยู่แล้วนะครับ feel แม่งยันนิกโบลาซี่คริสตัลพาเลซเลยคือผมก็ไม่เข้าใจทำไมสื่อมันอวยกันจังวะไทเลอร์ดิบบิงอ่ะนะครับแม่งลงเล่นพรีเมียร์ลีกยี่สิบห้านัดยิงสองประตูศูนย์แอสซิสต์ดูดิลงเล่นคาราบาวครับทำไปสองแอสซิสต์ศูนย์ประตูแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าคาราบาวครับมึงแอสซิสต์กับมึงทำสองแอสซิสต์เนี่ยมึงทำอะไรมันก็น้อยมากนะจริงๆนะไอ้พวกนักเตะแบบเนี้ยมันคาดหวังผลลัพธ์ไม่ได้ทำสองแอสซิสต์กับคาร์ดิฟทีมแชมเปี้ยนชิพ ดูดิคือถ้าจะเอาไทเลอร์ดิบบิงมานะใช้โยโซเซฟซี่ใช้กานาโชต่อดีกว่าผมเนี่ยฟันธงเลยไทเลอร์ดิบบิงเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีช่วง peak ขึ้นมาหน่อยเด่นขึ้นมาสื่ออวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีช่วงที่ดับไปนะครับ feel ท็อตแคนเวลเลยฟันธงเลยเนี้ยไม่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วฟันธงมึงท็อตแคนเวลสองนะครับเพราะว่านักเตะมันเก่งไม่เก่งเนี่ยเราดูที่ผลลัพธ์เป็นหลักนะมันอาจจะลากเลื้อยดีก็ตามมันมีเยอะนะนักเตะลากเลื้อยดีอ่ะแต่ไม่เกิดอ่ะนะครับหรืออาเอมิเลียโนบูเอนเดียเนี่ยสถิติมานักเตะที่สร้างโอกาสเยอะที่สุดแต่แต่โอกาสนั้นเปลี่ยนเป็นประตูได้แม่งน้อยจัดถูกไหมคนมันไม่ได้ดูเลยคุณภาพของโอกาสที่สร้างเป็นยังไงอ่ะสุดท้ายก็เละไปอยู่แอสตันวิลล่าก็นั่งตูดด้านโดนขายไปเลเวอร์แล้วตอนนี้ก็ไม่น่าจะเกิดคุณต้นบอกเอาเว้ยแพ้ผมไม่ได้แทงสวนนะจริงๆคือของแบบนี้มันเห็นกันอยู่แล้วไอ้คนอื่นนะมันแทงสวนความจริงไอ้ที่อวยอ่ะผมพูดจริงๆสองประตูศูนย์แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณจะไปคาดหวังอะไรได้ถูกไหมเดี๋ยวบอกว่าอยู่ทีมเล็กคุณไปดูนักเตะทีมเล็กเนี่ยหลายๆครั้งที่มันมีศักยภาพอะผลงานมันก็ดีถูกไหมมีหลายคนมากนะนักเตะทีมเล็กที่ performance ออกมาผลลัพธ์ออกมาดีอ่ะเออซาดิโอมาเน่อยู่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยสองฤดูกาลยิงสิบประตู up สองฤดูกาลนะครับถูกไหมเอามาเทียสคุณย่าก็ได้เนี่ยวูฟก็โซนตกชั้นเหมือนกันอ่ะดู performance นะครับมันเห็นชัดมากซึ่งถ้าแมนยูไทเลอร์ดิบบิงก็เตรียมตัวผมบอกจริงๆนะครับไม่เห็นด้วยเลยไทเลอร์ดิบบิงเนี่ยผมไม่เคยมองมันเก่งเลยนะนักเตะประเภทแบบเนี้ยวูบวาบแบบแบบไม่มีประสิทธิภาพอะนะครับทรงเลี้ยงอย่างเดียวแม่งยานิกโบลาซี่หรือท็อตแคนเวลสองเลยนะครับนั่นแหละผมว่าไม่น่า work นะครับไอ้ไทเลอร์ดิบบิงเนี่ยอย่าบ้าจี้ซื้อนะผมผมละกลัวกลัวนะครับอ่ะคนต่อมาตินเกาตินเกาเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีสื่อใหญ่เล่นนะแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นนักเตะเก่าของอโมริมอ่ะมันก็เลยโดนเชื่อมโยงนะครับฟรานซิสโกตินเกาเนี่ยผมอ่ะรู้จักตินเกาครั้งแรกแหละจำได้ว่าตอนนั้นมันมีนักเตะไทยไปเล่นที่โปรตุเกสเว้ยเป็นลูกครึ่งโปรตุเกสเลยเล่นที่โปรตุเกสอ่ะแล้วมันก็ไม่ค่อยแต่คนไทยไม่ค่อยรู้จักและจำไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะแล้วก็มีสื่อไปสัมภาษณ์ว่าเออว่าแบบเฮ้ยเนี่ยคนไทยนี่หว่าเล่นลีกโปรตุเกสเว้ยแล้วเขาถามว่าคิดว่าใครอ่ะนักเตะรุ่นรุ่นเดียวกันกับใครเก่งบ้างนะครับแล้วคนนี้ก็บอกว่าตินเกาเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งมากสมัยนั้นฟรานซิสโกตินเกายังอยู่สปอร์ติ้งบาก้าบีอยู่เลยแล้วก็แป๊บเดียวก็ย้ายไปบาร์เซโลนาปรากฏไปบาร์เซโลนาก็ไม่ work นะครับโดนปล่อยมายืมกับวูฟก็ไม่ work จนมา work กับสปอร์ติ้งลิสบอนถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมก็ระดับหนึ่งพอสมควรแต่เคสแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับกับใครครับวิตินยาถ้าใครไม่รู้เนี่ยมันเคยมาเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยนะสมัยอยู่ปอร์โต้เนี่ยโดนวูฟยืมตัวมาเล่นอย่างกากเลยนะครับยืมตัวมาฤดูกาลนึงอ่ะเล่นแม่งโคตรกากแล้วก็กลับไปอยู่ปอร์โต้อีกปีนึงอ่ะนะครับแล้วก็เล่นดีจัดเลยแต่คือวิตินยาเนี่ยตอนมันโดนยืมไปวูฟเนี่ยตอนนั้นก็ยังอายุน้อยอยู่อายุยี่สิบอยู่เลยนะครับแล้วก็โดนดึงกลับมาปอร์โต้แล้วก็ฟอร์มดีฟอร์มดีเสร็จเปเชก็ดึงไปตอนนั้นก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับเล่นดีมากตอนย้ายมาใหม่ๆอ่ะแล้วก็พอผ่านครึ่งฤดูกาลไปแม่งก็เล่นโคตรกากเหมือนกันวิตินยานะครับแล้วก็ได้หลุยส์เอริเก้เนี่ยแหละมาคุมทีมแทนโปเชติโน่แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับกลับมาเกิดเลยเปลี่ยนตำแหน่งนะครับจากมิดฟิลด์ box to box มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัว holding มิดฟิลด์เกมรับด้วยคุณลักษณะเขาออกบอลแม่นพลิกบอลดีแล้วก็เล่นเกมรับ tackle อาจจะไม่ได้ดีมากแต่มีความขยันกัดไม่ปล่อยนึกออกไหมไม่ได้อ่านทางบอลสกัดบอลแม่นแต่แบบไล่บี้วิ่งไล่ตลอดอ่ะก็เลยเกิดกันในตำแหน่งใหม่เลยนะครับวิตินยาเล่นให้วูฟไปสิบเก้านัดนะเล่นแบบแย่มากนะครับในลีกนะแล้วก็เล่นบอลถ้วยอีกสองนัดซึ่งวิตินยาเนี่ยอายุเท่าตินเกาเลยนะครับซึ่งถ้าเรามองกันตามความจริงเนี่ยตินเกาตอนที่ย้ายมาบาร์เซโลนาก็ยังเด็กอยู่มากนะตอนย้ายไปบาร์เซโลนาก็อายุยี่สิบอ่ะเหมือนตอนวิตินยาย้ายไปวูฟเลยนะครับแล้วก็ ตอนวูฟอยู่วูฟอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ไม่ค่อย work ก็มาเกิดกับสปอร์ติ้งนะครับสามฤดูกาลเนี่ยฟอร์มดีหมดเลยแต่ก็ฟอร์มดีในระดับหนึ่งอ่ะคือถ้าได้ตินเกาเนี่ยมันอาจจะเป็นนักเตะที่เข้าระบบกับโมริมแต่ไม่ได้เป็นนักเตะที่ยกระดับแมนยูเข้าใจไหมคือถ้าเราสังเกตอ่ะนักเตะที่มาจากลีกแบบลีกรองอ่ะลีกฮอลแลนด์ลีกโปรตุเกสพวกเนี้ยถ้าจะมาเป็น top star ในลีกใหญ่อ่ะแม่งต้องแบบฟอร์มแม่งเทพแบบเหนือกว่านักเตะทั่วไปในลีกนั้นอ่ะในลีกที่เขาจากมาลองสังเกตดูดิขนาดฟอร์มเทพอ่ะแม่งย้ายมาบางคนนึงเจ๊งเลยนะผมยกตัวอย่างหลุยส์ซัวเรสกับลุคเดยองลุคเดยองนี่เคยมาเล่นให้นิวคาสเซิลนะแล้วก็เล่นให้ โบรเซียมินเช่นกัตบะเล่นให้เซบีย่าเล่นให้บาร์เซโลนาลูกเรือยองตอนอยู่ฮอลแลนด์นี่ยิงพอๆหลุยส์ซัวเรสนะครับ performance ใกล้เคียงกันเลยเห็นไหมมันยังตาดีได้ตาร้ายเสียเลยนะอ่ะมันแบบบูโน่อย่างเงี้ยตอนอยู่สปอร์ติ้งเนี่ย performance top จัดอย่างเงี้ยชัดเจนถูกไหมย้ายมาแมนยูก็ฟอร์มดีอ่ะทุกวันนี้บูโน่คนด่าแต่ว่าถ้าเราดูแบบผลลัพธ์ที่บูโน่ทำให้แมนยูก็ยังถือว่าน่าพึงพอใจมากนะถ้าเทียบกับแบบนักฟอร์มมันห่วยทั้งทีมอ่ะถูกไหมบูโน่ก็เป็นนักเตะที่สร้างผลลัพธ์ได้มากที่สุดแล้วในแมนยูเป็นตัวความหวังได้มากที่สุดอ่ะโอ้บูโน่อยู่สปอร์ติ้งเป็นกองกลางนะครับสปอร์ติ้งยุคบูโน่เล่น สี่ สาม สาม นะเล่นเป็นกองกลางนะครับยิงไปยี่สิบประตูอ่ะบูโน่อ่ะในลีกอ่ะรวมทุกถ้วยยิงไปสามสิบสามประตูอ่ะคือบูโน่เนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่สปอร์ติ้งนะยิงรวมทุกรายการเกินสิบห้าลูกสามฤดูกาลติดอ่ะ สองฤดูกาลครึ่งด้วยเพราะอีกครึ่งฤดูกาลคือย้ายมาแมนยูอ่ะเห็นไหมพอนักเตะที่มันจะมาเป็นตัวแบกตัวหลักของทีมในลีกใหญ่ทีมใหญ่ในลีกใหญ่แล้วนะวงเล็บแม่งต้อง top performance มากๆในลีกอ่ะส่วนตินเกาอ่ะมันคือนักเตะที่เก่งธรรมดาไม่ได้ดูโดดเด่นมากขนาดนั้นนะครับแบร์นาโดเนี่ยย้ายจากเบนฟิก้าบีนะครับยังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่เลยไปอยู่โมนาโกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ไปแจ้งเกิดกับโมนาโกไปเด่นที่ลีกเอิงมากๆแบบเล่นดีจัดอ่ะมันก็เลยย้ายมาแมนซิตี้โอ้โหแบร์นาโดฟอร์มโชว์ฟอร์มเทพในแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วจำไม่ได้เหรอพาโมนาโกตบอาร์เซนอลได้มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะใช่ไหมตบอาร์เซนอลด้วยตบแมนซิตี้ด้วยมั้งฤดูกาลนั้นอ่ะมันก็ชัดเจนนะครับผมว่าตินเกามามันก็ได้แหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ยกระดับขนาดนั้นอาจจะไม่ได้ยกระดับแมนยูให้แบบดีขึ้นผิดหูผิดตาแต่อาจจะอาเป็นนักเตะที่มาแล้วเข้าระบบอูกาเต้เนี่ยนี่ก็ top performance ของลีกโปรตุเกสนะก่อนจะย้ายไปเปเช่คือมิดฟิลด์ตัวรับที่ทุกสถิติดีที่สุดในลีกโปรตุเกสเลยนะฤดูกาลก่อนจะย้ายไปถามว่าโอเคมันก็ยืนมาเป็นตัวหลักแมนยูได้ไงแต่ถามว่าดีขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันก็สไตล์โบราณไปหน่อยหลุยส์เอริเก้ถึงไม่ใช้ถูกไหมบอลสมัยใหม่มันต้องไฮบริดหน่อยต้องทำได้หลายอย่างนะครับมิดฟิลด์เกมรับ ดาวินก่อนจะอะไรอย่างคือดาวินมันดังจริงผมถึงบอกไงว่าขนาดอะ top performance อะในในช่วงนั้นอะมันยังไม่ค่อยจะเกิดเลยเห็นปะและดาวินน่ะมันมาปังฤดูกาลเดียวแล้วลิเวอร์พูลรีบซื้อผมเคยให้ดูสถิติแล้วนี่ดาวินก่อนฤดูกาลที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลนี่ยิงอย่างน้อยนะครับยิงไม่ถึงสิบประตูเลยในลีกโปรตุเกสอ่ะแล้วปีต่อมามันยิงระเบิดเลยอ่ะ feel ประมาณเยอเคเรสเนี่ยมันก็ย้ายเลยเพราะฉะนั้นเยอเคเรสเนี่ยที่ว่าเป็น top star ลีกโปรตุเกสอ่ะก็ยังไม่แน่เพราะเราเห็นตัวอย่างอย่างดาวินมาแล้วถูกไหมเหมือนที่ผมบอกไอ้พวกลีกลีกรองพวกนี้ก็ลุกเดยองซาโลมงกาลูสมัยอยู่ฮอลแลนด์เนี่ยยิงประตูสูสีกับซาลาตันอิบราฮิโมวิชกับหลุยส์ซัวเรสอ่ะสี่คนเนี้ยทำไมสองคนแบบคนนึงพอใช้ได้อีกคนนึงเจ๊งกับอีกสองนึงเป็นนักเตะ world class เลยอ่ะทางนั้นที่ performance ตอนอยู่ฮอลแลนด์มันพอๆกันมันดูยากนะครับสำหรับลีกแบบลีกรองอ่ะแต่ถ้าคุณพิสูจน์ในลีกใหญ่มาแล้วแล้วคุณยังอยู่ในช่วงฟอร์ม peak มันดูง่ายเรอัลมาดริดซื้อจูดเบลลิงแฮมไปใช้ได้ทันทีพิสูจน์ในบุนเดสลีกามาแล้วถูกไหม แมนซิตี้ซื้อเออร์ลิงฮาแลนด์ไปใช้ได้ทันทีก็เอาเอาค่าเฉลี่ยเนี่ยไอ้สาม top star ดอร์ทมุนด์น่ะมันมีแมนยูไปจั่วซานโชแล้วไม่ work อยู่คนเดียวอ่ะก็สองในสาม work อ่ะเปอร์เซ็นต์มันสูงกว่านะครับแล้วเราดูดินักเตะส่วนใหญ่นักเตะ performance top star ในบุนเดสลีกาเนี่ย หรือในในสี่ลีกใหญ่ย้ายมามันก็เกิดหมดนะครับอ่าหลายคนอาจจะบอกตีโมแวนเนอร์ก็ไม่ work ใช่ไหมแต่ถ้าเราดูตีโมแวนเนอร์เนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าฟอร์มมันก็มันก็มาปีเดียวเหมือนกันนะก่อนจะย้ายมาเชลซีอ่ะยิงเยอะๆเนี่ยปีเดียวเหมือนกันนะไอ้พวกดีปีเดียวผมถึงบอกมันน่ากลัวนะครับที่เหลือมันก็ยิงแบบระดับแบบกองหน้าพอใช้ได้ในบุนเดสลีกาแล้วมันมีปีก่อนจะย้ายมาเชลซีอ่ะอยู่ดีๆมันยิงโดดจากสิบกว่าลูกไปยี่สิบแปดลูกเลยนะครับปกติแวนเนอร์เนี่ยมันยิงมันมีปีแรกที่มันย้ายมาไลป์ซิกซึ่งไอปีแรกก็ดีหน่อยยี่สิบเอ็ดลูกหลังจากนั้นก็เฉลี่ยสิบสามลูกสิบห้าลูกนะครับและปีสุดท้ายก่อนย้ายมาเชลซีนี่โดดขึ้นมาไอพวกฟอร์มโดดขึ้นมาแบบนี้น่ากลัวใช่ไหมอ่ะคนต่อมานะครับเฟลิกเอเมนชาที่ผมก็งงเหมือนกันแมนยูมีข่าวอ่ะเฟลิกเอเมนชาได้ไงนะครับสื่อเยอรมันเล่นอ่ะข้อดีของเฟลิกเนมชาก็คือเป็นเด็กเก่าแมนซิตี้เคยร่วมงานกับเจสันวิลค็อกสมัยวิลค็อกทำเยาวชนนะครับบวกกับมี homegrown เพราะเป็นลูกครึ่งอังกฤษนะครับแต่เฟลิกเนมชาเนี่ยอยู่ดอร์ทมูลแม่งยังไม่ค่อยจะเป็นตัวจริงเลยนะครับไอสองพี่น้องตอนแรกผมนึกว่ามันจะเก่งนะเฟลิกเนมชาลูคัสเนมชาเนี่ยปรากฏแม่งอยู่บุนเดสลีกามึงยังไม่ค่อยจะ work เลยนะไอเนมชาเนี่ยตั้งแต่อยู่วบวกแล้วนะครับก็พอเล่นได้แต่ว่าแบบไม่ได้ขนาดนั้นน่ะอยู่ดอร์ทมูลก็ไม่ค่อยไม่ได้เป็นตัวหลักขนาดนั้นค่าตัวก็แพงนะครับผมก็ว่าอันนี้น่าจะมาก็ไม่น่าจะ work ไม่น่าช่วยอะไรได้บวกกับเป็นข่าวลือด้วยสไตล์การเล่นมันก็สไตล์เลี้ยงลุยๆหน่อยอะนะครับ feel ลอฟตัสชีกนะครับก็ดูแล้วไม่น่า work จริงตอนแรกผมคิดว่ามันจะเก่งนะไอ้เฟลิกเนมชากับลูคัสเนมชาเนี่ยสองพี่น้องเนี่ยไม่เกิดทั้งคู่นะครับไม่เกิดระดับสูงอ่ะมันก็พอใช้ได้แหละนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบเป็น top star ทั้งคู่ทีนี้เซตกองหน้าวิกเตอร์โอซิมเฮนถามว่าโอซิมเฮนเนี่ยมีโอกาสไหมมีโอกาสแน่นอนถ้าแมนยูมีตังค์นะครับโอซิมเฮนเนี่ยมันมีค่าฉีกอยู่แล้วนะครับก็คือเจ็ดสิบห้าล้านยูโรหกสิบล้านปอนด์ถูกกว่าลาสมูทฮอยลูนอีกนะครับแล้วโอซิมเฮนเนี่ยก็ไม่ได้อยากอยู่นาโปลีแล้วบวกนาโปลีก็ไม่ได้อยากเก็บโอซิมเฮนเพราะเขามีลูกากูแล้วถูกไหมทีเนี้ยปัญหาคือแมนยูมีตังค์หรือเปล่าอันดับแรกนะครับอันดับสองคือมันไม่ได้มีแต่แมนยูอยากได้แน่นอนโอซิมเฮนเนี่ยซึ่งถ้าเราวัดที่ฝีเท้าล้วนๆผมว่าก็ตอบโจทย์แมนยูนะเพราะหนึ่งเขาปาดเปรียวยิงคมมีความเร็วหลายคนกลัวอาการบาดเจ็บมันไม่ได้เจ็บบ่อยขนาดนั้นนะเจ็บก็ไม่ได้เป็นอาการบาดเจ็บที่กระทบต่อฟอร์มการเล่นนะครับที่เจ็บหนักจริงๆอ่ะคือกระดูกโหนกแก้มแตกเจอมงมั้งแล้วต้องใส่หน้ากากเล่นตอนนั้นพักยาวเลยอ่ะ สองสาม เดือนมั้งจำไม่ได้นะครับที่เหลือก็มีพวกเจ็บกล้ามเนื้อนิดหน่อย สามสี่ วีคเดือนนึงเลยพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังคือส่วนใหญ่อาการบาดเจ็บที่มันกระทบกับฟอร์มการเล่นคืออะไรครับเอ็นหัวเข่าถูกไหมเอ็นร้อยหวายพวกเนี้ยโอซิมเฮนมันเจ็บหนักที่กระดูกโหนกแก้มมันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วลูกกลางอากาศก็ดี ปาดเปรียวไวยิงคมนะครับโดยมันคนละสไตล์กับลูกากูเลยโอซิมเฮนเนี่ยคนละสไตล์เลยเทคนิคก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเงินเนี่ยผมว่าก็ควรซื้อคนต่อมาเยอเคเรสคือเยอเคเรสเนี่ยข้อดีคือหนึ่งเข้าระบบอโมริมสองเป็น top performance ในลีกโปรตุเกสเลยนี่ไม่ใช่นักเตะที่เก่งธรรมดาในลีกโปรตุเกสนะนี่คือ top performance ของลีกโปรตุเกสถ้าให้พูดกันตรงๆคือนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในลีกโปรตุเกสนะเวลานี้มีที่ไหนยิงประตูเยอะกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นพอเราไปเทียบกับตินเกาเมื่อกี้เราจะเห็นเลยว่าถ้าเอา performance ในลีกโปรตุเกสอะเยอเคเรสมันอีกอีกเลเวลหนึ่งสูงขึ้นไปอีกซึ่งเปอร์เซ็นต์เกิดสูงนะครับสูงกว่าตินเกาบวกกับหลายคนก็กังวลเคสดาวินนูนเยสใช่ไหมนูนเยสเนี่ยลิเวอร์พูลใจเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเพิ่ง peak ปีเดียวเยอเคเรสเนี่ยมันสองปีติดแล้วปีที่แล้วก็ฟอร์มดีนะครับปีที่แล้วอ่ะสามสิบสามนัดยิงยี่สิบเก้าประตูในลีกปีเนี้ยยี่สิบห้านัดแม่งยิงไปยี่สิบแปดประตูแล้วจะเท่าแล้วอ่ะประตูในลีกอ่ะประตูรวมปีที่แล้วยิงสี่สิบสามประตูจากห้าสิบนัดปีเนี้ยลงเล่นไปแค่สี่สิบเอ็ดนัดแม่งกดไปสี่สิบประตูแล้วอ่ะถ้าจะซื้อนักเตะจากลีกโปรตุเกสผมก็อยากให้ซื้อแต่ตัวแบบนี้ top performance เลยนะครับซึ่งแมนยูก็ค่อนข้างทำได้ดีในการซื้อบรูโน่มาแล้วนะครับบวกกับมันมีสัญญาใจอ่ะสปอร์ติ้งอยู่ว่าค่าตัวจะลดลงมาอาจจะเหลือหกสิบล้านปอนด์อะไรเงี้ยแต่ข้อได้เปรียบก็มีคือหนึ่งเขาร่วมงานกับอโมริมมาแล้วถูกไหมครับ connection ถึงแต่ข้อเสียเปรียบของแมนยูคืออะไรหนึ่งคุณไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองด้วย performance แบบนี้ของเยอเคเรสเนี่ยเขาแย่งกันทั้งยุโรปทีมที่ต้องการ top กองหน้าเนี่ยถูกไหมอันนี้คือข้อเสียเปรียบของแมนยูคือเขาแย่งกันทั้งยุโรปแน่นอนนะครับต่อให้ร่วมงานกับเจ้านายเก่าแต่ดูสถานะแมนยูที่ไม่ได้เล่นบอลยุโรปกับย้ายไปทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมงานกับโค้ชเก่งๆยังไงก็ยังดูเสียเปรียบอยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอาจจะย้ายมาแมนยูก็ได้แต่ผมว่าถ้าเลือกกองหน้ามันก็ต้องเลือกอย่างเงี้ยโอซิมเฮนเยอเคเลสพวกเนี้ยเพราะเนี่ยพวกนี้มันเป็นตำแหน่งสำคัญนะแมนยูนี่มีปัญหากับการผลิตสกอร์มากนะตั้งแต่ยุคเทนฮากและยิงประตูโคตรน้อยถูกไหมครับแล้วก็ไปเอาดาวรุ่งมาสองคนทั้งฮอยลุนทั้งเซิร์ซี่มันต้องกองหน้า top performance มาถึงจะ work นะครับจะโอซิมเฮนก็ได้จะเยอเคเลสก็ได้ผมว่าเนี่ยพวกนี้ตอบโจทย์หมดอยู่ที่ว่าจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองต่อมาฮูโก้เอกิติเก้นะครับข่าวลือแมนยูเคยจะเอาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะเอกิติเก้เนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเอกิติเก้ก็เป็นประเภทพุ่งมาปีเดียวเหมือนกันคือปีนี้ยังไม่จบปีเลยด้วยซ้ำสมัยอยู่เปเชเนี่ยผมดูมันพอสมควรนะตั้งเปลี่ยนตัวลงมามันทำหาไม่ค่อยได้นะครับเคยยิงสิบประตูกับแรงแล้วก็จากนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ย้ายมาเปเชแล้วก็นั่งตูดด้านยาวนะครับแล้วก็มาปีนี้พอย้ายไปแฟรงก์เฟิร์ตแล้วมันดีจัดเลยนะครับเก่งเลยแหละเคลื่อนที่ดีเคลื่อนไหวดีกระชากยิงพรสวรรค์แต่ อันตรายเพราะอะไรอันตรายไม่ใช่อันตรายแบบฝีเท้าอันตรายนะอันตรายเพราะมึงเพิ่งมาดีปีเดียวนี่แหละแต่ด้วยอายุอานามก็ยังดาวรุ่งอยู่ใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีฟอร์มแกว่งฟอร์มอะไรได้สำหรับผมเอกิติเก้ก็ค่อนข้างน่ากลัวหนึ่งมันไม่ถูกอยู่แล้วในเมื่อแฟรงก์เฟิร์ตขายมามูดได้ราคาขนาดนั้นเอกิติเก้เนี่ยเขามาสืบทอดมามูดนะในการเป็น top star ต่อมามูดไปปุ๊บเอกิติเก้ก็ขึ้นมาเป็น top star เบอร์หนึ่งจากเป็นคู่ขากันถูกไหมครับยังไงเนี่ยเขาขายแพงอันดับแรกอย่างที่สองเนี่ยฟอร์มดีปีเดียวพวกนี้อันตรายนะแมนยูเจอมาเยอะแล้วใช่ไหมแล้วด้วยงบประมาณจำกัดผมว่าก็ต้องเลือกให้ดีส่วนตัวผมไม่ค่อยไว้ใจยกเว้นปีหน้าในบุนเดสมันจะทำได้ดีอีกปีนึงไอ้เงี้ยค่อยน่าสนหน่อยนะครับสำหรับเอกิติเก้แต่ด้วยสไตล์มันก็อาจจะไม่ใช่แบบที่อโมริมชอบนะมันเป็นกองหน้าสายเคลื่อนที่นะครับมันไม่ใช่แบบพักบอลได้จบคมแบบนั้นนะผมว่าเดี๋ยวถ้าเยอเคเลสโอซิมเพนพวกนี้จะ work กว่าเยอเคเลสโอซิมเพนเอดินเชโก้สมัยหนุ่มๆพวกนี้เนี่ยเข้ากับสไตล์อโมริมเลยนะครับแต่ว่าแบบเอกิติเก้มันก็นั่นแหละไม่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่บวกกับเก่งปีเดียวก็ก็น่ากลัวอ่ะคนต่อมา เบนจามินเซสโก้นะครับเซสโก้เนี่ยก็เป็นตัวสำรองไลป์ซิกนะครับเพิ่งมายึดตัวจริงได้ปีนี้หลังจากย้ายมาจากซาลซ์บวกแต่ความเจ๋งคือเซสโก้คือตัวสำรองที่ลงมายิงประตูได้เยอะที่สุดในบุนเดสลีกาฤดูกาลที่แล้วนะครับยิงได้ถึงสิบหกประตูจากการลงเล่นเป็นตัวจริงแค่สิบเจ็ดนัดสำรองสิบสี่นัดยิงไปสิบหกประตูเป็นตัวสำรองที่ลงมาทำประตูได้เยอะที่สุดอะแต่ปัญหาคือปีนี้ไลป์ซิกแม่งฟอร์มตกนะครับเซสโก้แม่งยืนตัวจริงเลยปีนี้ยืนคู่โอเพนด้าแล้วก็ performance ก็ทรงๆนะครับเหมือนกองหน้าแบบพอใช้ได้ธรรมดา performance ปีนี้เอาจริงๆนะก็ยิงไปสิบประตูในลีกถูกป่ะซึ่งสิบประตูเนี่ยมันถือว่าไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบกับนักเตะในพรีเมียร์ลีกให้เห็นภาพอ่ะคือไม่ต้องอะไรมากอ่ะชองฟิลิปมาเรต้าที่อยู่คริสตัลพาเลซซึ่งเป็นทีมแบบหนีตกชั้นในพรีเมียร์ลีกอ่ะแม่งยังยิงสิบสองประตูยังเยอะกว่าเบนจามินเซสโก้ที่อยู่ไลป์ซิกเป็นทีมชั้นนำในบุนเดสลีกาเลยเห็นไหมโยฮันวิชาเบนฟอร์ดอ่ะแม่งยิงสิบสี่ประตูอ่ะเบนจามินเซสโก้ยิงสิบประตูอ่ะทั้งที่เป็นตัวจริงตัวหลักลงเล่นตลอดกับทีมที่ศักยภาพได้เปรียบทีมอื่นในบุนเดสลีกาเห็นไหมเนี่ยคือความน่ากลัวของดาวรุ่งนะครับคือฟอร์มมันแกว่งปีที่แล้วลงมาเป็นตัวสำรองอย่างเทพพอขึ้นมาเป็นตัวจริงเห็นไหมแม่ง performance drop ลงมาทั้งที่อยู่ทีมที่ควรจะได้เปรียบเขาติโมแวร์เนอร์สมัยอยู่ไลป์ซิกนี่ยิงสิบ up สิบห้า สิบหก up ทุกฤดูกาลนะครับฤดูกาล peak สุดยิงยี่สิบแปดลูกเซสโก้เป็นตัวสำรองคมมากพอเป็นตัวจริงแบกรับความกดดันฟอร์ม drop ลงไปแต่ถามว่ามีพรสวรรค์ไหมมีอนาคตเก่งไหมมีสิทธิ์เก่งสูงนะครับแต่แมนยูเนี่ยมันมีตัวที่ต้องมาซื้อมารอพรสวรรค์ในอนาคตอ่ะสองตัวแล้วฮอยลุนเซอร์ซี่มึงจะเอาอีกตัวเหรอ คือเซสโก้นักเตะแบบเซสโก้นะมึงเหมาะไปสำรองแฮร์รี่เคนที่บาเยิร์นน่ะเปลี่ยนลงมาแล้วก็ยิงประตูสม่ำเสมอแล้วก็รอเคนแบบย้ายกลับอังกฤษแล้วก็ขึ้นมายึดตัวจริงอะ feel แบบนั้นอะมันไม่เหมาะสำหรับอาร์เซนอลที่คุณต้องการกองหน้าตัวจริงเลยเพราะคุณต้องการจำนวนประตูถูกไหมดีทุกอย่างแล้วเหลือกองหน้าแม่งไม่ดีฮาแวร์ตแม่งจำนวนประตูพอใช้ได้สำหรับรุ่น top four แต่ไม่ดีจะสำหรับรุ่นแชมป์แมนยูเงี้ยโอ้โหการจบสกอร์มีปัญหาดาวรุ่งฟอร์มแกว่งฮอยลุนฤดูกาลที่แล้วพอปลดล็อกยิงได้ก็ยิงยาวๆพอไม่ยิงก็ไม่ยิงเลยนะครับเนี่ยดูดิปลดล็อกยิงเลสเตอร์ได้ทีมชาติยิงต่อเลยฮอยลุนก่อนจะยิงเลสเตอร์ได้ในทีมชาติไม่ยิงมาสิบสองนัดนะในกับแมนยูไม่ยิงมายี่สิบกว่านัดเห็นไหมอันนี้คือความแกว่งไปแกว่งมาของดาวรุ่งถ้าคุณต้องการ performance ต้องการกองหน้าที่มาแบกจำนวนประตูอะยังไงเซสโก้ก็ไม่เหมาะแล้วน่าจะแพงด้วยถูกไหมครับอ่ะทำไมเรอัลมาดริดเขาถึงดึงเอนดริกมาแล้วไม่ได้เป็นตัวจริงอ่ะทั้งดึงมาแพงก็บอกเขารู้ว่ามันจะมีสถานการณ์แกว่งแบบนี้เขาก็เลยต้องเอานักเตะที่มันเสถียรแล้วมันสามารถการันตีจำนวนประตูอย่างเคียนเอ็มบัปเป้มาเอ็มบัปเป้เนี่ยต้นฤดูกาลคนด่าเยอะนะแต่ทุกวันนี้เอาฟอร์มเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยเอ็มบัปเป้มันยิงไปกี่ประตูยิงเยอะนะครับเออยิงไปจะสามสิบลูกแล้วมั้งเอ็มบัปเป้อะนักเตะที่มันเป็นซูเปอร์สตาร์มันมีวัยวุฒิมันมีความเก่งของมันอ่ะที่มันไม่ใช่ดาวรุ่งอ่ะมันจะมีความเสถียรอยู่เอ็มบัปเป้มันยิงในลีกยี่สิบลูกอะไรยิงรวมทุกรายการสามสิบเอ็ดลูกอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูมันจะเริ่มกลับมายิงได้หลังจากนี้แล้วเดี๋ยวพอมันหยุดยิงนะแม่งหยุดยาวๆอีกอันนี้คือความน่ากลัวส่วนเซิร์กซี่เราก็คาดหวังจำนวนประตูไม่ได้อยู่แล้วตั้งแต่อยู่โบโลญญาก็ไม่ได้ยิงเยอะอยู่แล้วถูกไหมครับไม่ใช่สไตล์แบบจอมสังหารก็อาจจะต้องอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เซสโก้แล้วก็น่าจะแพงด้วยนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรมีจางๆโคนี่เดอวินเตอร์กองหลังเจนัวบอกเลยอย่าไปเอานะครับนั่งเด็กเก่ายูเว่ผมเห็นมาตั้งนานแล้วเฉยๆมากเนี่ยกองหลังแมนยูที่มีเฮเว่นเผลอๆดีกว่าด้วยโคนี่เดอวินเตอร์เนี่ยจริงๆกองหลังทีมชาติเบลเยียมนะครับมีเฮเว่นแล้วไม่ต้องไปเอาเดอวินเตอร์เนี่ยแล้วก็ประตูจากเบลเยียมนะครับเลมเมอร์ไม่เคยดูอ่ะเอาจริงๆนะครับแล้วก็มีข่าวลือพวกเจมส์แทฟฟอร์ดนะครับกาเซียเชวาริเย่พวกนี้เพราะว่าบายินดีกำลังจะย้ายทอมพีตันแขวนสตั๊ดนะครับโอนาน่ามีข่าวซาอุก็น่าจะยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากก็ต้องลุ้นกันไปนะครับอันนี้แหละคือรวบรวมนักเตะที่มีข่าวลือข่าวเล่ากับแมนยูนะครับในมุมที่ผมเคยดูมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง